ยิ่งใหญ่ มาดามจีน่า มาดามลิน มาดามขวัญ จัดประกวด Miss International Songkran สองพันยี่สิบห้า สาวงาม Lisa Elizaveta คว้ามงกุฎไปครอง สาม Director ได้แก่ มาดามจีน่า อัสกัน มาดามขวัญ ทัศนี มาดามลิน มากาน่า พร้อมด้วยคุณแดนนี่ บอส จัดการประกวด Miss International Songkran สองพันยี่สิบห้า อย่างยิ่งใหญ่ เพื่อร่วมส่งเสริมวัฒนธรรมไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ มีสาวงามเข้าประกวดอย่างเนืองแน่น โดยการประกวดจัดให้มีรอบชุดลายดอก ชุดราตรี และรอบชุดไทย และสาวงามที่คว้ามงกุฎไปครองได้แก่ Lisa Elizaveta Sadchikova รองอันดับหนึ่งได้แก่ หนุงหนิง ปรารถนารุ่งอรุณ และรองอันดับสอง อาย ไอลาดา ผุสดี จากนั้นในช่วงเย็นได้ร่วมขบวนแห่ประเพณีสงกรานต์ นำโดยมาดามลิน และ Top สาม Miss International Songkran สองพันยี่สิบห้า ณ สยามแฟนตาซี เอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ วันนี้สำหรับงาน Queen สงกรานต์ Festival ของเรานะคะ ก็คือดิฉันนางสาวอัสกันอัสการีนะคะ เป็น Director แล้วก็มาดามลินมากาน่าเป็น Director มาดามเวกาทัศนีวรรณทองนะคะ ก็คือ Director แดนนี่บอสคือ Organize นะคะ วันนี้เราได้ร่วมจัดงานที่จะทำให้ส่งเสริมวัฒนธรรมไทย โดยการที่เราเกิดโปรเจกต์ขึ้นมาโดยการที่เราเนี่ย ได้มีตั้ง title ว่าเป็น Queen สงกรานต์ก็คือ Queen สงกรานต์คนนั้นก็คือมาดามลิน ลินมากาน่าแล้วก็ได้ร่วมโปรเจกต์กับมาดามเวกาซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักและเป็นเจ้าของโปรเจกต์ด้วย คือพี่ขวัญนะคะ พี่ขวัญของเราเวก้าเนี่ยก็ได้ร่วมสนับสนุนและจัดงานนี้ขึ้นมาเป็น main หลักให้กับมาดามลินมากาน่าแล้วเราก็สร้างให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศฟิลิปปินส์และประเทศไทย ให้เรามีวัฒนธรรมเชื่อมกันระหว่างประเทศไทยและฟิลิปปินส์ขึ้นมา ส่งเสริมวัฒนธรรมและส่งเสริมการท่องเที่ยว และส่งเสริมธุรกิจของประเทศไทยและฟิลิปปินส์ค่ะ
ก็รู้สึกเอ่อดีดีมากนะคะเพราะว่าทุกทุกอย่างมันมันเขาเรียกว่าได้รับการตอบรับอย่างดีมากนะคะจากสื่อมวลชนแล้วก็อ่านักข่าวค่ะแล้วก็น้องๆที่มาประกวดก็สวยงามนะคะคิดว่าถ้าภาพอันนี้เผยแพร่ออกไปก็จะทำให้วัฒนธรรมไทยงานสงกรานต์ของเราอะออกไปสู่อ่าทั่วโลกได้ค่ะเพราะว่าอันนี้ก็ร่วมกันทั้งฟิลิปปินส์ทั้งไทยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นในสิ่งที่เราคาดหวังว่าอยากจะให้อ่าออกไปอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
Okay, uh, Sawadika, Thailand. Uh, I'm Lynn Macanas from the Philippines. It's been an honor to be a part of your traditional Songkran twenty twenty-five festival happened yearly. So I'm so happy and I'm so excited for having an, a title which is given through Gina, Madam Kwan. It's been an honor, Boss Danny, to be a part as a International Queen Songkran. Thank you so much, Thailand, from the Philippines. I love you all. Okay, for me, having a title as being as a Miss Songkran, eh, Miss Songkran International this year, for me, it's a intelligent, not
อืม
only beauty,
อื
good heart, and very passionate.
ม
And if he has a title like that, maybe she can she can represent the Thailand, the other part of the country, and she is very, very beautiful, not in outside, but in heart. Thank you.
ตอนนี้ที่เราได้ สิบ คนใช่ไหมคะ ก็ผ่านการเลือกจากกรรมการ director ของเรา มาดามเวก้า มาดามลิน เราก็คัดเลือกจากคนที่เป็นลักษณะของ culture เป็นคนที่ good looking แล้วก็มีความเป็น passion ด้วยในตัวค่ะ มีพลังมี energy เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมของ global ของความเป็นไทย ความเป็นฟิลิปปินส์และทั่วโลกนะสู่สายตาทั่วโลกด้วยค่ะ วันนี้schedule นะคะก็จะมีชุดลายดอกไม้ซึ่งเป็นธีมสงกรานต์แล้วก็ต่อด้วยชุด long gown แล้วก็สุดท้ายจะเป็นชุดไทยซึ่งเป็นลักษณะความเป็นไทย คือเนื่องจากว่าเราจัดที่ประเทศไทยใช่ไหมคะ เราก็อยากคงความเป็นไทย ซึ่งเป็นประเพณีปีใหม่ของคนไทยเราค่ะ กิจกรรมใช่ไหมคะมาดามเวก้าพี่ขวัญว่าไงคะ
ค่ะก็เราก็วางไว้ว่าคนที่จะได้รับมงนะคะก็อาจจะเผยแพร่วัฒนธรรมไทยนะคะก็คือมีทั้งไทยและฟิลิปปินส์ค่ะก็คือตามชื่องานคือ Miss Inter นะคะนางสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะก็อาจจะเข้ามามีส่วนร่วมในการโปรโมทผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็อาจจะเดินทางไปกับเราในที่ต่างๆ
ค่ะ
So, ang masasabi ko dito sa mga Thai people, uh, more prosperity, prosperity.
อืม
Uh, they are they they are a good people,
อืม
especially Miss Kwan. I'm so happy. I'm so thankful. Gina, Boss Danny, I'm so happy and grateful to be a part of this celebration. So, Thai people, I know, is good. All people in Thailand has a good heart because I, I know Madam Kwan having a friend, a Thailander,
อืม อืม
a leader, a beautiful. I'm so glad and I'm so happy. So for Thailand people, mabuhay ang Pilipinas, uh, sawadee ka Thailand, and I'm so proud and more prosperity and abundance in our life. Thank you so much.
ก็สำหรับกิจกรรมนี้เราหวังว่าจะมีอีกครั้งต่อไปก็ขอบคุณมาดามลิน Thank you มาดามลิน so much that being a Queen Songkran to start up first title in Thailand about Queen Songkran และขอบคุณมาดามเวกาที่เป็นสปอนเซอร์หลัก และเป็นหัวเรือใหญ่ของงานนี้ แล้วก็แดนนี่บอสประสานงาน แล้วก็งานนี้จะเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีสปอนเซอร์หลักอย่างโรงงานเวกาที่เป็นโรงงานระดับโลกที่support มาดามลิน แล้วก็support event นี้ และ support งาน Queen สงกรานต์ให้เกิดขึ้น และจะดังไปทั่วโลกขอบคุณค่ะ ขอฝากผลิตภัณฑ์ของมาดามลินมากาน่านะคะ ที่ผลิตโดยโรงงานของเวกาซึ่งเป็นแบรนด์ แอล เอ็ม นะคะลินมากาน่าซึ่งจะออก product ทั้งหมดต่อต่อกันในนี้ ซึ่ง product เราจะส่งต่อให้กับทุกคนได้ใช้ได้ลองสินค้าที่มีคุณภาพระดับโลก สินค้าเหมือนกับ counter brand คุณภาพ แต่โรงงานประเทศไทยค่ะ
ลินมากาน่า
ลินมากาน่าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมก็แดนนี่นะครับ ในนามของ ดี เอ็น จี Holiday ประเทศไทยก็ต้องขอบพระคุณหัวเรือใหญ่อย่างเวก้า ขอบพระคุณมากสำหรับเอ่อขอบพระคุณมาดามลีนที่ให้โอกาสผมได้เป็น organize ในงานนี้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณฟินิกซ์ของพิชิน่าที่ได้ไว้วางใจผมมาตลอด ก็อยากให้ฝากผลงานของผลิตภัณฑ์ของมาดามลิน ผลิตโดยเวก้า งานนี้ผมประทับใจจนมันอยู่ในอกหมดเลย ก็
<laughs> he he
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริง ๆครับ
feeling โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Okay, by the way, thanks for inviting us here in Songkran Festival. We are giving the best chance to the challenge. The contestant is very extraordinary. All of them are fantastic, and they are all gorgeous. Okay, being a contestant of this Grand Songkran Festival, the, the contestant must be smiling first, and then if there is a question and answer, please answer it greatly.
คือคือเรามองเห็นถึงอนาคตในในที่จะเกิดขึ้นเนี่ยว่าความสามารถความกล้าที่จะแสดงออกนะครับผมแล้วก็โดยที่ว่ามีวัฒนธรรมที่ดีโดยความเป็นคนไทยอยู่แล้วในวัฒนธรรมที่ใส่เข้าไป ถึงแม้น้องๆเนี่ยจะมา แต่ละประเทศที่เข้าร่วมกันนะครับผมก็มีความรู้สึกว่าเออเราได้เผยแผ่วัฒนธรรมไทยออกไปนะครับแล้วน้องๆมีความสามารถทุกคนนะครับตัดสินยากพอสมควรของคณะกรรมการครับ
น้องที่มาเข้าประกวดนี่เป็นต่างชาติด้วย
ครับผมเป็นเป็นชาวต่างชาติด้วยเป็นเด็กต่างชาติด้วยซึ่งดูแล้วว่าเออเขามีความสนใจในวัฒนธรรมของไทยที่ที่เราได้จัด นะครับประเพณีสืบทอดวัฒนธรรมความเป็นไทยในวันสงกรานต์อย่างเงี้ยนะครับผมก็มีการสืบทอดทำให้ชาวโลกหรือน้องๆก็ได้กลับไปบ้านเมืองของเขาได้ไปคุยถึงความเป็นประเพณีความสวยงามนะครับของความเป็นไทย คือจะอาศัยความสวยอย่างเดียวคงไม่เพียงพอเพราะว่า กินกันไม่ขาดเลยแต่นี้ก็ต้องมาดูถึงบุคลิกดูถึง ความสามารถพิเศษของน้องๆแต่ละท่านว่าจะมีความสามารถพิเศษยังไงที่จะชนะใจของคณะกรรมการทั้งหมดนะครับแต่ยังไงก็เอาใจช่วยน้องๆทุกท่านเพราะจริงๆแล้วอยากให้ได้ทุกท่านเลยแต่ว่าด้วยกฎเกณฑ์ที่ตั้งเอาไว้เนอะต้องมีแค่หนึ่งสำหรับน้องๆที่เข้าประกวดในวันนี้นะครับผลจะออกมาเป็นยังไงก็แล้วแต่ ขอให้น้องเข้าใจตัวเองว่าเออเราได้ เราได้ก้าวเดินมาอีกหนึ่งก้าวบนเวทีการประกวด เราได้เป็นทูตวัฒนธรรมในงานสงกรานต์และประเพณีของงานสงกรานต์ไม่ว่าจะเป็นนาฏศิลป์ที่ขึ้นโชว์ก็ดีอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้มีการเล่าขานสืบต่อกันไปสำหรับผู้ที่พลาดโอกาสในวันนี้ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับก็อยากจะให้กำลังใจนะครับ สืบสานต่อไปในความเป็นคนไทยหรือในความเป็นวัฒนธรรมของไทยแล้วก็ฝึกฝนความสามารถความรู้รอบด้านหรือความรู้รอบตัวนะครับต่อไปเรื่อยๆผมคิดว่าวันหนึ่งความมุ่งมั่นตรงนั้นจะเป็นของเราครับ